คนลูกทุ่งชวนคุย
กี้ค่ะ หนูชื่อกี้อยู่ที่นี่แล้วก็มากับโบ วันนี้อยู่ด้วยกันที่นี่แล้วครับกับน้องโบซุปเปอร์วาเลนไทน์
สวัสดีค่ะ
พร้อมกับเสียงปรบมืออันเกลียวกราวของเราเลยด้วยนะครับนะวันนี้ต้อนรับน้องโบครับผมนะฮะกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้องโบด้วย
ค่ะ
นะฮะแต่นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหมที่มาคุยกันที่คนลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามด้วยเหมือนกัน
อ่าโบเคยมีโอกาสได้มาแล้วครั้งหนึ่งตอนที่มาฝากกับพี่สองสาว
ของอ๋อ
เปิดตัวเปิดใจก็มาดิคะที่ฟิตกับพี่บอล
อ่ะอ่ะอ่ะ ใช่เมื่อกี้ผมลังเลอยู่ระหว่างสองเพลงนี้ตอนที่ผมเปิดเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ว่าผมจะเปิดเพลงนั้นดีหรือจะเปิดเพลงนี้ดีนะฮะสุดท้ายเลือกอันนี้ก่อนเลยด้วยกัน
ค่ะ
<laughs> แต่อันนั้นก็เป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งด้วยที่ผมเปิดบ่อยๆเลยด้วยนะครับนะโอ้จริงๆอะอยากถามเลยอะแต่ไม่เป็นไรอันนี้คุยถึงซิงเกิลใหม่ก่อนแล้วกันอยากถามในตอนนู้นแล้วว่าเออพอดีตอนนั้นผมไม่ได้เป็นคนผมไม่ได้คนคุยใช่ไหม
ค่ะ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นคันหิม
อ่าใช่
อ่านะฮะน่าจะเป็นบันคิมเหียหนุ่มเกาหลี
<laughs> หนุ่มเกาหลีหนุ่มเกาหลี
หนุ่มเกาหลี นามนี้ชื่อว่าบันคิมเหียนะฮะหรือคุณเบียร์คิมหันนะครับเออตอนนี้ตอนนั้นก็คุยกันถึงว่าซิงเกิลตอนนู้นว่าเป็นอะไรยังไงกันบ้างแต่ครั้งนี้เรามาเจอกันพร้อมกับซิงเกิลนี้ที่คุณออกคนเดียวเลย
ใช่ค่ะ
นะครับนั่นก็คือซิงเกิลที่ชื่อว่ารักเต็มร้อย
รักเต็มร้อย
นะครับผมนะซึ่งเราจะได้ผมเองเนี่ยแหละมีโอกาสได้ฟังซิงเกิลนี้ตอนที่ไปนี่แหละครับคนลูกทุ่ง Fun Fact กับน้องโบ
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับตั้งแต่ช่วงก่อนเอ่อปีใหม่แล้วเลยด้วยนะครับเราออกนี่คือช่วงก่อนปีใหม่นั่นเลยใช่ไหมซิงเกิลนี้ที่ปล่อยออกมา
ใช่ค่ะพี่
นะฮะก็เป็นช่วงแบบว่าเวลาเขาเรียกกำลังช่วงอยู่ในช่วงของสนุกสนานรื่นเริงกันอยู่
ใช่แล้วก็คือยังไม่ได้ไปฝากสถานีไหนเลย
<laughs> World Premiere อีกแล้วใช่
ร้องก่อนเลย
ผมยังคิดเลยเอาจริงผมนั่งอยู่เนี่ยวันที่วันงานเนี่ยแล้วผมก็นั่งมาแล้วผมคิดในใจว่าเอ๊ะ เออเพลงเนี้ยทำไมเราถึงไม่เคยได้ยิน
ยังไม่เคยได้เปิดใช่ไหมคะ
หรือเออไม่เคยได้เปิดเลยผมยังคิดอย่างนี้อยู่เลยนะนะตอนนั้นที่เราไปคนลูกทุ่ง Fun Fact กันด้วยกันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนี่แหละครับแล้วซิงเกิลนี้ก็มาอยู่ที่คนลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม
ค่ะ
แล้วด้วยอีกเช่นกันนะครับ เตรียมสำหรับซิงเกิลรักเต็มร้อยเนี่ยเราเตรียมที่จะปล่อยตั้งใจอยู่แล้วเป็นช่วงปีใหม่ด้วยเลยมั้ย
อ่าเจ้านายเตรียมไว้คือช่วงปีใหม่แต่ว่าหนูอ่ะเตรียมเพลงของหนูมาเป็นปีแล้วค่ะ
ฮะมา
คือใช้เวลาใช้เวลาในการทำเพลงเนี้ย
อ่า
รอเนื้อร้อง
อ่า
ตอนแรกบอกสิบห้าวันเสร็จ
เออ
ห้าเดือนนะคะ
เฮ้ยเนี่ยดิ
ใช่รอเนื้อร้องรอคิวดนตรีรอคิว
<laughs>
mix รอคิวเข้าห้องอัดเสียงเบ็ดเสร็จปีหนึ่งพอดีพี่
เฮ้ยทำไมมันนานขนาดนั้นอันนั้นดิ
ปี ใช่ค่ะเพราะถ้าอย่างเนื้อร้องก็น่าจะเป็น
เออ
feel ของน้องคนแต่ง
อ่า
น้องลูกน้ำ ด้วยเขาติดภารกิจด้วย
เราตามหาเพลงเนี้ยคือผมก็เลยจะถามเลยว่ามันมีเพลงนี้ขึ้นมาก่อนหรือเราบลีฟอันเนี้ยมันถูกเขียนขึ้นมาใหม่เพื่อเราเลย
เขียนเขียนขึ้นมาใหม่พี่คือทุกทุกเพลงของหนูอะทุกเพลงของหนูที่เป็นเพลงเดี่ยวอะจะเขียนขึ้นมาใหม่ทั้งหมด
เพื่อเราเลยเนาะ อ่า โอ้แจ๋ว
โดยที่หนูอะหนูแต่งเพลงไม่เป็นนะแต่หนูอยากให้เพลงของหนูอะมันเป็นเนื้อหาแบบนี้
อ่าฮะ มันมีคอนเซปต์คอนเซปต์เนี่ยมาจากเรา
ใช่หนู อ่ะหนูก็เลยบอกน้องว่าพี่อยากได้เพลงประมาณแบบเนี้ยอย่างเพลงเนี้ย
อ่า อ่าครับ
หนูอยากได้เป็นสนุกเป็นลำวง
เออใช่เพลงน่ารักมากตั้งแต่ตอนที่เราไป
แล้วก็ ดนตรีเครื่องสดเล่นง่ายเพราะเวลาหนูไปเล่นหน้าเวทีส่วนมากใช่ค่ะ
จังหวะจะโจ๊ะตรงๆอ่า
แล้วก็มันก็จะเจอเครื่องสด มีเครื่องเป่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่
มันก็สนุก
ก็ตอนที่ไปคนลูกทุ่งฟันแฟกอะผมแบบสะดุดหูเลยเหมือนกันเพลงนี้เอ้ยเพลงนี้น่ารักจังอะไรอย่างเงี้ยผมตอนตอนนั้นอะตอนที่เรายังไม่ได้บอกเลยนะว่านี่คือเพลงอะไรเพลงใหม่อะไรเรานั่งฟังอยู่ข้างแล้วเราคิดเลยเออเพลงนี้น่ารักจังเพลงของโบเหรอหรือเพลงของคนอื่นแล้ว
ค่ะ จริงๆพี่ล็อกกี้หนูอะยังหาตัวตนไม่เจอนะว่าหนูจะต้องไปแนวไหนหนูก็จับไปเรื่อยจับไปเรื่อยอ่ะใช่
เออ ครับ ลองอ่าแล้วก็ทดลองเหมือนกับทดลองตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้น
แต่แต่อาศัยว่าเอาที่เราชอบดีกว่าเอาที่เราชอบอยากให้มันเป็นแบบนี้ใช่ค่ะ
อ่า พื้นฐานมาจากเรา มันเป็นตัวเราให้มากที่สุด
ใช่มันก็เลยแบบร้องแล้วมันสนุกร้องแล้วมันมันเต็มคำเต็มปากใช่หนูก็เลยรู้สึกแบบนั้นมากกว่า
อ่าฮะ เออ <laughs> นะครับทำนองก็แบบน่ารักน่ารักนะฮะตอน
ค่ะ
brief ไปเนี่ยสำหรับเพลงรักเต็มร้อยเนี่ยตอนนั้นเลยเนี่ยเรา
ค่ะ
brief ไปว่าอะไรอ่ะเราบอกเขาอ่ะ
ก็คือ อยากได้คือเนื้อเนื้อร้องเป็นจีบหนุ่มๆอ่า
อ่าแอลแอลหน่อ
แอล แอล หน่อยแล้วก็ส่วนจังหวะเป็นรำวงแบบใต้
ยอ่า อ่าใช่ทำไมถึงต้องมีกลิ่นอายแบบใต้ๆอารมณ์แบบอ๋อ
ๆหนูชอบอ่ะหนูอย่างอย่างเพลง อ่ะอย่าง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 เพลงแฟนใหม่โคตรดีอ่ะ
อ่า
คือก็น้องลูกน้ำแต่งเหมือนกันคือเพลงหนูส่วนมากจะเป็นลูกน้ำแต่งเขาจะเป็นสำเนียงใต้อยู่แล้ว
อ๋อ เขาเรียกว่าจับทางกันได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่จริงๆหนูอยากหนูอยากร้องใต้เลยนะแต่ว่าสำเนียงหนูอาจจะไม่ไปขนาดนั้นไง
ถ้าเราเป็นคนที่ไหน
ใช่คนอ่างทองค่ะ
คนอ่างทอง
คนอ่างทองค่ะ
แต่ชอบในทำนองแบบใต้
ใช่พี่หนูชอบปี่ชวาหนูชอบเสียงแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เราฟังแล้วเรารู้สึกมันมีมนต์เสน่ห์ที่เราชอบจังเลยอ่าอ่าอันนี้เป็นความชอบ
ใช่หนูชอบหนูชอบ ชอบแล้วก็เลยแบบคือน้องอะร้องมาเป็นใต้เลยนะอย่างเพราะเลยแบบเฮ้ยท่าน
เพราะว่าน้องเขาอะเป็นคนใต้
ใช่ค่ะแล้วพลังเขาเยอะพอเอาเราเอามาร้องเองน้องบอกว่าแต่พี่โบต้องปรับให้เป็นพี่โบนะ
อ๋อเออ อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อวันนี้เข้าใจเลยด้วยนะครับเพราะตอนแรกผมก็ฟังผมก็คิดเลยเอ๊ะมันมีกลิ่นอายความเป็นใต้แล้วผมก็คิดเลยเอ๊ะ
ใช่ หนูอยากได้แบบเวียนครกเวียนครก
บอกโบคนใต้เหรอไม่น่าใช่มั้งอะไรเงี้ยก็ยังคิดเลยกะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาถามนี่แหละที่วันนี้เจอกัน
ใต้อยุธยาลงไปหน่อยค่ะ
เออนั่นน่ะ นะแต่ก็ยังมีความที่เป็นแบบอ่าหรือว่าเป็นภาคกลางก็คือมีความเป็นรำวงแต่เป็นรำวงที่มีกลิ่นอายความเป็นใต้
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมันก็ออกมาแปลกแล้วก็น่ารักดีนะ
ค่ะ
นะถ้าถามผมนะครับผมเราตอนที่ออกมาเลยด้วยเนี่ยครั้งแรกตอนที่เป็นเนื้อออกมาเลยเรารู้สึกยังไงอ่ะเออเราเห็นแล้วเราเป็นยังไงชอบเลยไหมหรือว่ามีการปรับหรืออะไรก่อน
อ่ะมีมีมีเปลี่ยนหน่อยค่ะมีเปลี่ยนนิดหน่อยบางท่อนบางบางท่อนที่มันจะแบบเราเราร้องแล้วเราฟังแล้วเรารู้สึกว่าขัดเราก็บอกน้อง
ยังไงหรอ อ่าเขาเรียกมันไม่เข้าปากอ่าภาษานักร้องอะไรเขาจะเรียกคำมันยังไม่เข้าปากเท่าไหร่
อ่ะใช่ค่ะหนูก็แต่ว่าก็ ขออนุญาตน้องแหละขออนุญาตเปลี่ยนนะก็ได้เลยพี่โบอะไรอย่างเงี้ย
ปรับนิดนึง อ๋อนะฮะนี่นะครับเดี๋ยวคุณปอนะครับคุณปอธีรสุดนะฮะบอกว่าเพลงนี้ดีมากสนุกมากเลยด้วยนะครับนะแล้วก็แต่งดีเลยด้วยอีกเช่นกันนะครับและเรามีการที่บอกอ่ะกว่าจะเกลาอะไรใช้เวลาตั้งน้องกว่าเขาจะจูนจูนอัพออกมาเป็นเพลงนี้ได้เลยด้วย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เบ็ดเสร็จเลยคือปี
หนึ่งปีอ่ะ
หนึ่งปีพอดีพี่
เออ
หนึ่งปีนี่รวมถ่าย music แต่ถ่าย music อะแค่สามวันนะคะ คือคอนเสิร์ตก็เยอะ
เออโอ
คิวกล้องพี่เขาก็ไม่มีใช่พอเจ้านายบอกว่าหนูบอกว่าเจ้านายหนูว่างเนี่ยอยู่สี่วันหนูถ่ายถ่าย
้คิวเอียด
เอ็ม วี ให้หนูหน่อย
นะฮะเจ้านายก็คือท่านในห้างทวีชัยเนี่ยนะครับนะแห่งท็อปไลน์นะครับ
ใช่ค่ะ เจ้านายก็โทรนัดทีมกล้องให้นู่นนี่นั่นตอนแรกทีมกล้องพี่จะพาไปขอนแก่นหรือโคราชเนี่ยแหละค่ะอ้าวเดี๋ยวพี่คอนเซปต์มาไปวิ่งอยู่กลางนาบอกพี่ไม่กลางนาค่ะหนูบอกไม่กลางนาหนูขอหนูก็บอกเขาว่าหนูอยากได้แค่แบบเนี้ยเป็นแบบเป็นอ่าใช่ค่ะเป็น sync เป็นเต้นมี
<laughs> ต้องไปขนาดนั้นเลยเหรอเออ เอาสตูง่ายๆอ่า
dance อะไรเงี้ย
มีแค่เส้นรองอ่าไม่ต้องแบบว่าแบบพอออกไปถึงไม่ไม่ต้องไปตากแดดขนาดนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ พอพี่จัดแสงให้หนูหน่อยคือชุดเชิ้ตเนี่ยหนูก็ไม่ได้ซื้อใหม่นะพี่คือหนูมีอยู่แล้วแต่แค่ยังไม่ได้เอามาใส่
<laughs> อ๋อ
ถ้าหนูเป็นคนชอบซื้อชุดร้องเพลงชุดร้องเพลงหนูเยอะ
ถือว่าเป็นชุดใหม่แต่เป็นชุดใหม่ในสต็อกของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่านะ
แล้วแล้วทีนี้ก็ทักหา
ฟังดูเดี๋ยวจะเหมือนชุดเก่าไม่ใช่นะ
ทักหาอ่าแดนเซอร์
อ่า ครับ
อ่าพี่แดนเซอร์ว่าเนี่ยหนูจะถ่าย เอ็ม วี หนูรบกวนนี่เขาก็แบบราคาพิเศษพิเศษให้สุดๆนะคะ
โอ้โหน่ารักมาก
แล้วเขาก็ตัดชุดใหม่พอดีแล้วมันก็เออเข้ากันใช่ค่ะ
เฮ้ยเข้ากัน นี่ผมเลยจะบอกเลยว่าคุณเตรียมชุดเนี่ยนอกจากคุณเตรียมชุดคุณเองแล้วคุณเตรียมชุดแดนเซอร์ด้วยเหรอ
ไม่คือมันแบบเข้ากันหมดเลย
เป็นจังหวะเนี่ยไอ้ตรงผู้พูดถ้าเกิดว่าใครนะครับงงนะฮะเข้ามาที่
ใช่ค่ะ
YouTube ได้เผื่อบางคนบางท่านฟังกันอยู่ทางวิทยุหรือทางอื่นๆ
จะได้ดูเห็นภาพเลย
เข้ามาอ่าจะได้เห็นภาพที่เราสองคนคุยกันนะครับเข้ามาที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าคนลูกทุ่งภาษาไทยนี่แหละครับ
<laughs> ค่ะ
ก็จะเห็นเราสองคนนั่งคุยรวมทั้งภาพของ เอ็ม วี หรือ Music Video ที่เรากำลังเล่านี่แหละซึ่งผมแบบ Amazing มากเลยนะงงมากเลยว่าพอน้องโบเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยหนูไม่ได้อันเนี้ยมันต่างคนต่างมาค่ะ
ใช่ค่ะ
แบบพอดีชุดมันได้กันพอดีเลยด้วยนะครับไอ้ตรงขนขนที่เราอยู่ตรงข้างหน้าเราเนี่ยกับชุดน้องเขาเนี่ย
ใช่ค่ะ
เออมันเด็กมาร้านเดียวกันเลยอ่ะ
กิฟนี่ก็ขอแดนเซอร์หน้าผมทำเองหมดนะพี่แต่งเองหมดคือคือ
<laughs>
เอ็ม วี นี้ไม่มีจ้างช่างไม่อะไรเลย
เออ
ช่างทักมาแม่ทำไมไม่ให้หนูไปแต่งคือไม่ทันนะสามวันอะ
<laughs> เออ
ฉันมีเวลาสามวัน
นะฮะเพราะวันอื่นๆก็ต้องไปทัวร์คอนเสิร์ตเลยด้วยเหมือนกันนะครับทำเออถ่ายทำกันช่วงไหนอ่ะ
ใช่ค่ะ อ่าเมื่อตอนก่อนปล่อย เอ็ม วี สักประมาณสองสามเดือนที่แล้วอะค่ะพี่
โหก็จริงก็ถือว่า
สองสาม
high season ของช่วงงานเลยนะ
ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่าหลังหน้าฝนนั่นแหละ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ออกพรรษาอ่าช่วงประมาณออกพรรษาประมาณนั้นเลยด้วยนะครับซึ่งก็ถึงที่บอกว่าถือว่าเป็น high season ของศิลปินเลย
ค่ะ
นะครับซึ่งโอ้โหช่วงนี้วันนี้เลยด้วยเหมือนกันก็ต้องขอบคุณน้องโบด้วยที่มานั่งคุยกับเราถึงซิงเกิลนี้เพราะว่าช่วงนี้ทุกคนนะฮะนอนน้อยไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เลยด้วยเพราะกลางคืนก็ต้องไป
ค่ะ ไปงาน
ไปงานไปทัวร์คอนเสิร์ตกันนะฮะไปร้องเพลงกันนี่แหละนะถ้าไม่ไปช่วงนี้ก็ไม่รู้จะไปช่วงไหนแล้วช่วงนี้ peak ที่สุดแล้วเลยด้วยนะครับนะหลายๆคนนะครับในช่วงนี้ก็จะแบบว่าโอ้โหไปเนี่ยที่บอกไปเดินสายกันซะเป็นหลักๆ
เหมือนร้อนเงินนะพี่ทำงานเหมือนเหมือนเป็นหนี้ร้อยล้านอะอ่ะงานอะไรมาไหวไหมไปก่อน
<laughs> มี มีโอกาสได้ทำอยู่ทำเถอะจ้าเออ
ใช่ค่ะแต่เพราะเพราะว่าเข้าพรรษานี่นอนแบบว่า
<laughs> ใช่ <laughs> หมอนแตก
หมอนแตกหมอนแตกหลังแตกด้วยค่ะนอน
คือมันเป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะมันก็เป็นมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลกันแล้วเลยด้วยนะฮะเคยได้ยิน
อ่าค่ะ ใช่ค่ะ และแต่ถ้าเกิดแบบอย่างอย่างถ้าเกิดเป็นวงดังๆหรือว่าดังๆหน่อยเขาก็จะเข้าร้านเข้าแต่อย่างเราอย่างเราจะแบบเบอร์เล็กๆก็จะไป
อ่าอาจจะเข้า เข้าร้าน โถเบอร์ใหญ่แล้ว
โอท็อปโอท็อปในที่ร่มอะไรอย่างนี้
อ่า อ่าอ่าใช่ใช่ใช่เดี๋ยวนี้เขาจะมีงานอ่าใช่ที่เอาว่าอยู่ในฮอลล์
ใช่ค่ะ
นะครับโอท็อปของในแต่ละจังหวัดเอ่ยนะครับหรือว่าในแต่ละของประเทศก็มีอ่าศาลากลาง
ค่ะ สารกลางบ้างอะไรบ้างเงี้ย
ก็คือรูปแบบของการจัดงานก็เปลี่ยนไป แต่ก็ดีเพราะว่าศิลปินเนี่ยเราก็จะได้มีงานไปในหลาย
ใช่ค่ะ มีงานไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
ๆ เลยด้วยนะครับเพราะว่าในช่วงของหน้าฝนเนี่ยปกติที่บอกอ่ะมันจะแทบจะเป็นช่วงนอนหมอนแตกเลยเป็นเมื่อก่อนนะครับ
สุดๆพี่
ใช่ <laughs> หรือบางทีเขาก็เป็นช่วงทำเพลงใหม่ ถ้าเป็นสมัยก่อน
แต่ว่าแต่ว่าอ่าช่วงเนี้ยมันก็จะต่างจากเมื่อก่อนตั้งแต่หลังโควิดมาเพราะว่าอย่างหน้าฝนอะสมัย
อ่าใช่ New normal
ใช่สมสมอ่าหน้าฝนสมัยก่อนก่อนโควิดอ่ะคือคนจัดก็จะไม่จัดงานนะพี่เพราะว่ามันเป็นหน้าฝน
อืม ใช่ ใช่ใช่
แต่พอมันโควิดอ่ะมาอั้นงานมันไม่มีมานานใช่ไหมคะ
เออเออจริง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 
พอออกหน้าฝนเนี่ยเขาก็จะมีเป็นหลังคงหลังคามีโดมมีเต็นท์จากเมื่อก่อนไม่มีคือต้องกางแจ้ง
อ่า อ่า rooftop อ่าเต็นท์
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ตกยังไงก็คือ
ฉันสู้
ฉันสู้
<laughs> คนจัดงานก็สู้
จ้างได้ คนจัดคนจัดงานสู้นักร้องก็สู้ใช่ค่ะ
คนนักร้องก็สู้เหมือนกันนะคนมาดูขอให้สู้ด้วยเหมือนกันนะจะได้มาดูกันเยอะๆนะครับอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้นะลักษณะของงานก็เปลี่ยนไปเมื่อก่อนเลยเนี่ยเขาก็จะเล่นหน้าฝนนะบางทีก็ทำเพลงใหม่บ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือว่าที่บอกว่าเขาก็ไปเล่นกันใน indoor เนอะไปเล่นในร้านในผับร้านอาหารหรืออะไรแบบนี้
ค่ะ
หรือเดี๋ยวนี้ก็มีเพิ่มอีกคือไปทัวร์ต่างประเทศก็มี
อ่า
อ่านะครับผมแต่ว่าเนี่ยงานก็จะลักษณะก็จะเปลี่ยนไปเลยด้วยนะครับนะก็อย่างที่บอกว่าเอ่อบางทีก็จะเป็นโอท็อป
โอท็อป
ในแต่ละจังหวัด
ค่ะ
นะฮะและของกรุงเทพก็จะมีนี่แหละไม่ไบเทคก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าไม่ไบเทคก็จะเป็นเมืองทอง
เมืองทองใหญ่ๆอย่างนี้
เออนะฮะก็จะเป็นนะฮะงานแบบว่าแบบนี้เลยด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
รวมทั้งนี่แหละงานใหม่ๆที่เราไปเคยไปด้วยเหมือนกัน คนลูกทุ่งฟันแฟกก็เป็นอีกนะที่บอกว่าได้ไปร่วมสนุกกันด้วยเพราะว่าช่วงเวลาอย่างนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ
เขาก็เหงาอะนะมาทำงานทุกวันเหมือนกันเลยด้วยสำหรับพี่ๆน้องๆในโรงงาน
ปีปีหน้ามีอีกหนูขอสักสิบคิวนะคะ หนูเก็บทุกคิวเลยค่ะ
<laughs> บอกนางเลยนางเดินมาพอดีเป็นยังไงบ้างเลยจะถามเลยว่าอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยความรู้สึกของการ คือเราบางทีก็ไปเวทีนะมันก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละที่
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยแต่เสร็จปุ๊บไปในแต่ละที่หรือว่าไปในคนลูกทุ่งฟันแฟกของเราอ่ะเอออยากให้เล่าอยากให้น้องโบได้เล่าบรรยากาศเลยด้วยเหมือนกันว่าเออเป็นยังไงบ้างไปเจอกับเนี่ยพี่ๆน้องๆที่โรงงานกันนะฮะ
หนูจะบอกว่า มันสนุกกว่าเวทีใหญ่นะพี่
<laughs> มันลงถึงเลยนะ
มันลงถึงแล้วมันใกล้ชิดแล้วแบบว่า
<laughs> ผมก็รู้สึกอย่างนั้น
แม่แม่แบบว่าถึงเลยแล้วแบบว่าเราแบบสถานการณ์หน้าเวทีอ่ะเราไม่รู้ว่าวันนั้นจะเจออย่างล่าสุดไฟไม่มี
ใช่
เพราะว่าเพราะว่าพี่เวทีคิดว่าเราอ่ะจะร้องตอนเย็นแล้วเสร็จจากปกติเราเคยเล่นกันตอนเย็นๆแต่นี้คือมืดหน่อยรอคน
<laughs> เออ อ่า ตอนเย็นๆบ้าง ใช
พอมืดห่น่อยรอคนไฟไม่มีเวทีไม่ได้เอาไฟมาค่ะแม่ค้าก็ใจดี
<laughs> อ่า
แม่ค้าทั้งหลายแหละก็ให้เรายืมไฟเออมันก็สนุกอะพี่
เนี่ย ใช่นะฮะความน่ารักอ่ะ
แต่พอเลิกงานเลิกงานนะคะพี่ท็อปเดินเอาไฟไปคืนตามร้านไม่ถูกนะไม่รู้ยืมอันไหนร้านไหนมาบ้าง
ครับ <laughs> ไม่
สนุกสนุก
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าของร้านไหนกันบ้างเลยด้ว่ยนะครับอย่างที่บอกเลยนะฮะแต่ว่าที่บอกกันแน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าน้องโบไปที่ไหนสนุกที่นั่นทุกๆคนที่มาดูนะครับก็มีความสุขได้เหมือนกัน
ใช ค่ะ
ถามเลยสิเนี่ยปกติเนี่ยเราเนี่ยไปงานนู่นงานนี้เจอกันแต่ไม่ได้นั่งคุยแบบนี้เลยสาวๆสวยๆเลยด้วยเนี่ยโอ้โหแล้วก็ไปเดินทางไปต่างจังหวัดไปทั่วไทยเนี่ยเคยเจอแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแฟนๆหรือคนที่มาดูคอนเสิร์ตแล้วแบบแปลกๆไหม
แปลกๆเหรอพี่แปลกๆของ
เออเออ หรือบางทีเจอผู้ชายทะลึ่งชอบมาแซวอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่แบบแปลกๆหน่อยอ่ะ
เซลล์ๆไม่ค่อยมีแต่แปลกๆก็จะแบบ
เออแปลกนะทำไมเราไม่ค่อยมีคนแซวนะ
เวลา หนูไม่ค่อยมีอ่ะ
เออแปลกนะจริงอ่ะ
หนูไม่ค่อยมีแล้วแล้วแฟนคลับหนูส่วนมากอ่ะไม่คนแก่เลยก็แบบมานั่งแบบไอ้หนูสวยจังลูกอะไรอย่างเงี้ยคนแก่ไม่แม่เลยกับเด็กน้อยแฟนคลับหนูจะเป็นเด็กน้อยเลยพี่โบอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออแปลกอ่ะ
อย่างหนุ่มๆหนุ่มๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีน้อยค่ะถ้าจะแบบแปลกๆก็เปลี่ยนชุดอยู่ในรถแล้วเวลาเราเปิดไฟเงี้ยเขาก็จะเดินวนรอบรถเผื่อจะเห็นอะไรบ้างนะ
เออ เออเออ
เห็นถ้าเอาไปไม่ได้อะไรเงี้ยพี่หรือว่าเอาดูไปอยากดูดูไป
<laughs> เอออ๋อมีมีมาแกล้งเดินรอบๆรถอะไรอ่ย่างนี้เลยด้วยอย่างนี้เหรอ
อาหารตา ใช วนไปวนมาอยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแปลกๆเลยจะไม่ค่อยมี
เออแต่ส่วนใหญ่ นี่ก็แปลกประมาณหนึ่ง แต่ว่าเออที่แปลกกว่าคืออย่างที่น้องโบเล่าว่าเออเรารู้สึกว่าเออน้องโบเนี่ยเรานั่งดูเขาบนเวทีแล้วเออตั้งแต่ไหนแต่ไรก็เออเขาสวยจังเลยเขามีพลังบนเวทีจังเลยเขามีออร่าเราก็เลยถามว่าเออเจอหนุ่มๆบ้างไหมหรือแบบเจอแบบว่าเออแบบว่าแบบแฟนๆหรือคนมาดูแบบแปลกๆไหมเออแปลกตรงที่ว่าหนึ่งไม่มีสองกลับกลายเป็นว่าคนที่มาดูเราส่วนใหญ่แล้ว เป็นแม่ๆแล้วก็เป็นเด็กๆเออ
เป็นแม่แม่ ใช่ค่ะ
แปลกอ่ะ
ฐานแฟนคลับหนูจะไปทางนู้นซะเยอะ
<laughs> เออ เคยคิดไหมว่าทำไมอ่ะ
ไม่มีป่าป่าเป๋อเป๋อมามั่ง
เออทำไมเคยคิดไหม
ไม่มีอ่ะพี่มันไม่มีก็มันไม่มีหรือว่าหนูจะเป็นคนหนูอาจจะเป็นบุคลิกของหนูมันเป็นอย่างนี้ด้วยก็ไม่รู้ทะเลนทะเลนหรือไงบนเวทีก็แบบห้าวอะไรอย่างเงี้ย
เป็นยังไงเป็นยังไง อ่าใช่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 บนเวทีก็จะสนุกมากเลยด้วยนะครับนะสำหรับน้องโบเลยด้วยนะครับเออแปลกจริงๆนะผมยังนึกว่าเออเขาสวยๆอย่างนี้เออเรายังคิดว่าเวลาไปอะไรเงี้ยแต่ก็จริงนะเวลาไปคนรุ่งฟันแฟกอะสังเกตคนที่เวลาพอน้องโบมาแล้วก็วิ่งกันมาหน้าเวทีมาเต้นกันเลยเนี่ยก็จะเป็นแม่ๆกันเลยด้วยนะครับเออนะฮะสำหรับ
แม่กับเด็ก แม่กับเด็ก
เออแม่ๆเออกับเด็กๆเลยด้วยเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าเราเป็นศิลปินคลั่งรักเหรอ
ค่ะ ข้างรัก
<laughs> ยังไง
จริงๆหนูไม่ได้แบบว่าข้างรักแต่แต่หนูเป็นคนแบบถ้าหนูรักใครแล้วหนูรัก
โอ้โห
หนูรักคนเดียว
นี่
แล้วหนูไม่เคยแบบว่า
ผู้สาวรักจริง
มีกิ๊กมีเกิ๊กอะไรเงี้ยหนูไม่เคยมีนะแล้ว
แล้วตอนเนี้ย
ไม่มีพี่แต่ตอนนี้ก็ข้างรักไงคือคือหนูมีแฟน
อ่า แต่ก็เลยถามว่าไอ้ไม่มีเนี่ยไม่ใช่ไม่มีแฟนหรือไม่มี
พี่ หนูจะเป็นคนแบบว่าชัดเจน
อ่าช่วงนี้เรามีความรักมีแฟนอยู่นะฮะ
อ่าใช่ค่ะหนูจะเป็นคนชัดเจนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรถ้าหนูมีแฟนหนูก็คือหนูบอกมีแฟน
อ่าอ่า
สื่อถามหนูก็บอกหนูมีแฟน
เออเนี่ยแล้วช่วงนี้เราเป็นไงความรักดีไหม
ดีค่ะแต่ช่วงเนี่ยเพิ่งปีใหม่ตั้งแต่ปีที่แล้วเพิ่งจะเจอกันวันนี้นะคะพี่ขา
พูดจริงพูดเล่น
ไม่ได้เจอกันสิบสองวันใช่
พูดจริงเหรอ
เพราะว่าหนูไปคอนเสิร์ตตลอดยาวเลยแล้วมันมีช่วงนี้ที่เนี่ยวันนี้หนูจะต้องมาสัมภาษณ์ไงมาเข้ากรุงเทพ
อ่า อ่า อ่า
แล้วถึงจะได้เจอเขา
โถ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 ชีวิตเออคบมานานขนาดไหนละ
<laughs> ชีวิต อ่าปีนี้เข้าปีที่สองสองปีกว่าแล้วค่ะ
ก็เขาเขาแปลว่าเขาเข้าใจกันแล้วล่ะ
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าลูปชีวิตศิลปินเนี่ยจริงๆบางคนเนี่ยอาจจะดูว่าแบบว่าโอ้มันเวลาไม่แน่นอนหนึ่งใช่เวลาไม่แน่นอนแต่ถ้ามองในภาพกว้างๆลูปมันจะเริ่มเห็นละ
ค่ะ
ว่ามันจะมีโอกาสและจังหวะจะได้เจอกันเมื่อไหร่อะไรยังไง
แล้วช่วงเวลาคุยก็ไม่หนูเป็นคนที่ไม่ได้ค่อยคุยแบบอะไรอย่างงี้นะพี่
จริงเหรอ
คือหนูอะ เบิร์ดอะเขาจะไปงานอะคือเขาเล่นร้าน
อ่าคุณเบิร์ดนี่คืออ่าแฟนของเราอ่า
แฟนโบอะเขาเล่นร้าน
ครับ
คือเขาเล่นร้านเนี่ยสี่ทุ่มเนี่ยเขาไปร้านแล้ว
อยู่ที่ไหนเล่นอยู่ที่ไหน
เล่นในกรุงเทพเนี่ยค่ะอ่าค่ะเล่นในกรุงเทพหลายร้านค่ะ
กรุงเทพนี่แหละอ่าครับ ครับ
ก็คือสี่ทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยเขาต้องไปเล่นร้านแล้ว
ครับ
แล้วคือสามทุ่มสี่ทุ่มคือเวลาหนูขึ้นคอน
โอ้ใช่
ใช่แล้วพอหนูลงมาเขาก็ยังไม่ลงจากร้านเพราะเขาต้องไปเล่นสองร้านเขาเลิกตีสามคือหนูก็หลับไปแล้วหลับไปแล้ว
อ่า อ่า อ่าเล่นยาว ใช่เพราะเราก็หมดแรงแล้วเออ
ใช่แล้วพอหนูตื่นเช้ามาหนูก็ morning คือเนี่ยเขายังไม่ตื่นนะเขาตื่นบ่ายสี่
<laughs>
แล้วคือบ่ายสี่หนูก็ไปงานแล้ว
เออ
อย่างนี้
คือคือฉันอะสามารถ morning ได้แต่เธอไม่มา morning กับฉัน
ใช่ไม่ morning หนูอะ
เออ
มาอีกทีคือสี่โมงเย็นเขาตื่นสี่โมงเย็น
เออ ก็จะได้คุยกันบ้างในช่วงเวลาแบบนั้น
ก็แค่คิดถึงกินข้าวยังหรืออะไรถึงงานแล้วนะ
นิดนึงสารทุกข์สุขดิบให้ว่ายังมีว่ายังมีชีวิตต่างคนต่างยังมีชีวิตกันอยู่เลยด้วยเหมือนกัน
อ่าใช่ค่ะมีอยู่แค่เนี้ย ใช่ ค่ะ
นะครับนะสำหรับเออแล้วสองปีที่ผ่านมาเป็นสองปีที่ดีมา
ดีค่ะหนูไม่เคยทะเลาะกันเลย
เออ
แรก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 ๆอาจมีทะเลาะกันบ้าง
มันช่วงปรับจูนอ่า
เรื่อง ใช่ค่ะแต่ว่าพอเราเข้าใจกันก็ไม่ไม่เคยทะเลาะ
ก็เหมือนแบบเป็นผู้ใหญ่
ค่ะ
คุยกันแบบเข้าใจกันแล้วก็อย่างที่บอกว่าอ่าทำเป็นศิลปินมีอาชีพเป็นนักร้องเหมือนกันก็มาก็เข้าใจกันประมาณหนึ่งแล้วเออแล้วบางทีเรามีแบบมีหึงหรือมีงอนหรืออะไรอย่างงี้ไหมเออสไตล์ผู้หญิงอ่ะขออนุญาตถามหน่อยเออ
ค่ะ เข้าใจใช่ค่ะ มีเช็คบ้าง <laughs> ตามภาษาผู้หญิง แต่ว่าก็จะใช้แบบมีสาวๆทักมาปะเนี่ยเบอร์สาวบ้างปะเนี่ยอะไร
อ่ะ อ่ะ
แต่เขาจะเป็นคนบอกนะว่าใครขอเบอร์ใครขอไลน์อะไรเงี้ยแต่หนูไม่ไม่เป็นคนจุกจิกแบบนั้นไงก็แค่บอกก็คือจบ
อันน่าเออ อ๋อ เออเรานี่นอกจากบนเวทีแมนๆแล้วตัวจริงนี่ก็แมนเลยด้วยเหมือนกัน
หนูเป็นหนูเป็นอย่างนี้หนูเป็นอย่างนี้
เออนะฮะแล้วมีโอกาสได้ไปไหนมาไหนกันบ้างมา
ค่ะ อ่าก็มีทริปบ้างค่ะปีหนึ่งคือทริปที่แบบว่าหวานๆเลยภูทับเบิกหนูชอบไป
ไปปกติเราเป็นคนชอบไปเที่ยวภูเขาอยู่แล้วอย่างนี้เหรอ
ปกติหนูไม่เที่ยวเลยพี่หนูเพิ่งมาเจอเขาเนี่ยแหละเที่ยวพี่เชื่อไหมหนูไปร้องเพลงอ่ะใครว่าหนูอะเที่ยวได้เที่ยวเยอะเลยไปเหนือไปใต้ไปนู่นไปนี่
เออ <laughs> เราไปตอนกลางคืนไม่เห็นอะไรแล้ว
หนูไปถึง ลงเครื่องเสร็จ
เออ
บางทีอะอมก่อยปางมาผ้าลงเครื่องเสร็จนั่งรถต่ออีกสี่ชั่วโมง
ครับ ใช่เข้าไปเสร็จปุ๊บ
ร้องเสร็จบางทีหนูไปเปลี่ยนชุดที่ด่านกันนะด่านที่เป็นด่านอาหารนะพี่ห้องน้ำอาหาร
<laughs> อ่านี่เวลาเขาขึ้นไปครับครับ
เปลี่ยนเสร็จขึ้นไปร้องเพลงร้องเสร็จเข้าที่พักเช้ามืดลงแล้วเดี๋ยวไม่ทันเครื่อง
ครับ ใช่
เนี่ยหนูเป็นอย่างนั้น
แต่เห็นอะไร
หนูไม่เคยเที่ยวไหนเลยไม่เคยได้เที่ยวเลยเพิ่งจะมาเจอเขาเนี่ยหนูจะหนูได้แบบรู้จักคำว่าไปนั่งหาดวอนเว้ยไปชิลหาดวอน
เที่ยวเออ ใช้ชีวิตได้ใช้ชีวิตบ้างเออ
อ่า ไปไปภูทับเบิกอะไรเงี้ยแต่ภูทับเบิกหนูจะไปสองครั้งเพราะว่า
ไปมาสองครั้งแล้วด้วย
อ่าเขาชอบปีหนึ่งหนูไปสองครั้ง
ครับโอ้โหเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหโอ้โห
ปีหนึ่งไปสองครั้งคือ
เพราะเขาชอบไปเหมือนกันเพราะคุณเบิร์ดนี่ชอบไปเหมือนกัน
เบิร์ดเบิร์ดเขาก็ชอบแล้วแล้วหนูก็ชอบไปไหว้พระพิฆเนศที่เขาค้อ
อ๋อตรงนั้นมีด้วยเหรอผมไม่เคยไปผมไม่เคยไปเลยไม่ทราบอ๋อแล้วเราก็ไม่ชอบไปไหว้แล้วเราไหว้แล้วเรารู้สึกเหมือนได้เติมพลังกลับมานะครับแล้วก็ได้เที่ยวด้วยเหมือนกัน
มีมีมีค่ะพี่มี ใช่ใช่ค่ะ ค่ะแต่ถามว่าไปแล้วได้เที่ยวไหนไหมเฮ้อไปถึงก็หนาวแล้วกินหมูกระทะเสร็จก็เข้าห้องนอน
<laughs> เออ
เช้าตื่นไหว้พระบ่ายกลับ
เออแต่อย่างน้อยก็ได้ชมวิวไงนะฮะ
อ่าได้ไปแค่ได้ไป
สำคัญตรงนั้นแหละ
ได้ไปด้วยกัน
บางทีมันไม่ได้สำคัญด้วยครับนะฮะว่าไปที่ไหนมันสำคัญว่าไปกับใครเออนะฮะแล้วเราก็ได้ไปนะฮะแล้วก็ได้แบบ
ไปกับใคร ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปอีกแล้วนะ
ไปแล้วเหรอเฮ้ย เมื่อไหร่
เพิ่งจะไปมาเดือนที่แล้วนี่เดี๋ยวสิบห้าสิบหกนี้ไปอีกแล้ว
ได้ไปอีกแล้ว ก็เหมือนกับว่าอย่างที่บอก สิบสอง วันที่ผ่านมาทำงานทุกวันช่วงเนี่ยช่วงปีใหม่เอ่ยช่วงนี้มันเป็น high season ก็ไปทำงานกันให้เต็มที่แล้วเดี๋ยวเนี่ยแหละ
ค่ะ
พอเสร็จปุ๊บทั้งคู่มีเวลาก็หาเวลาแล้วก็จะได้ไปพักผ่อนกันบ้างนะครับ
ค่ะ
เออ บอกว่าอะไรเนี่ยเออแล้วอีกสองสาวเป็นยังไงบ้าง
พี่สองคนก็ตอนนี้ก็มีคอนเสิร์ตค่ะอย่างอ่าเดือนนี้ก็มีเจอกันอยู่หลายคิว
อ่า
ค่ะ
นะครับเพราะอย่างที่บอกว่าเราทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ยเราก็จะมีทั้งไปเดี่ยวด้วย
ไปเดี่ยวด้วย
แล้วก็จะมีแบบไปในนามของซูเปอร์วาเลนไทน์อยู่
ค่ะ
นะฮะก็ยังทัวร์กันอยู่ไม่ได้แยกวง
ค่ะ ไม่วงยังไม่แตกนะคะเจ้าภาพหางานได้นะคะ
ใช่ สามารถบอกได้สามารถบอกได้เลย
แต่ทีเนี้ยก็คืองานอ่ะมันจะแบบว่ามันไม่ตรงกันวันเพราะว่าต่างคนต่างใช่ค่ะต่างคนต่างรับแล้วอ่ะ
อ่าเพราะแต่ละคนก็จะมีคิว พอทุกคนเริ่มโตก็จะมีทั้งคิวในการรับงานด้วยแล้วก็จะมีชีวิตที่บางที loop มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเวลางานก็ยังรับอยู่นะคะ
รับค่ะ
นะฮะเจ้าภาพขานะ
แต่เราอะโชคดีอย่างหนึ่งอะเพราะงานเราอะมันไม่มันไม่ได้เป็นงานที่แบบว่า
ซุปเปอร์วาเลนไทน์
fix วันนะพี่เพราะงานหนูส่วนมากมันงานวัดงานวัดเจ็ดวันเก้าวันอะถ้าวันนี้ติดน้องสามคนวันอื่นวันนี้ว่างไหมคะอ่าค่ะมันก็ยังมี
อืม อ่า อ๋อ วันไหนได้ไหมอ้าวโอ้ดีจังเลยอ่ะ
มีมี choice ให้เราเลือก
อ่าน่ารักจังเลยด้วยนะครับนะเจ้าภาพก็เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็พยายามอย่างที่บอกว่าอยากให้น้องไปครบสามคน
ค่ะ
นะครับก็อ่ามาดูว่าวันว่าวันวันไหนสามารถไปกันได้บางคนก็มีภารกิจบ้างภารกิจกับแฟนบ้างเอ่ยภารกิจกับที่บ้านบ้างเอ่ยหรือว่าภารกิจที่ต้องไปร้องร้องเพลงคนเดียวบ้างเอ่ยด้วยเหมือนกันนะครับครับปุ๊บครั้งนี้ก็เลยมาออกเป็นซิงเกิลเดี่ยวๆของเราที่บอกนี่แหละก็คือเป็นรักเต็มร้อย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งนะฮะเปิดมาเนี่ยนะฮะสำหรับรักเต็มร้อยนี่ก็คือตั้งแต่ช่วงก่อนปีใหม่
ก่อนปีใหม่
นะฮะ feedback เป็นไงเวลาไปร้องเวลาไปในหน้าเวที
ก็
ถ้าคนรู้
อ่า
fun fact ถือว่าสนุกเลยนะเออ
ถ้าถ้าถามถึงว่าคนร้องตามได้หรือยังอ่ะเป็นบางคนที่แบบว่าตามจริงๆถึงจะร้องได้แต่ถ้าถ้าเกิดดนตรีขึ้นมาเงี้ย
ที่อื่นๆเนี่ย อ่า อ่าครับ
ก็อยู่อย่างที่หนูบอกฐานแฟนคลับหนูคือแม่แม่แม่เขาก็ออกมาลำออกมารำกันอย่างเงี้ยค่ะคือดนตรีมันเป็นชวนรำวงอะค่ะ
แม่แม่ น้องๆอ่า ครับ อ่าใช่
ใช่
นะฮะก็ถือว่า
พอออกมาแม่เขาก็มารำเราก็จะได้มีโอกาสฝากว่านี่เป็นเพลงหนูนะหนูฝากด้วยอะไรเงี้ย
อ่านะฮะก็ฝากบอกแม่ๆว่ามาขอกันได้ค่ะที่คนลูกทุ่ง
ค่ะ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามนี่แหละนะครับแล้วรู้ไหมว่าตอนนี้เพลงเราติด top สิบไปแล้ว
ดีใจแอบดีใจมาก
เออ เออตอนที่เข้ามานะครับนะฮะพี่ๆน้องๆหลายๆคนเนี่ยครับดีเจนักจัดรายการทุกๆท่านเลยด้วยนะฮะก็เปิดในช่วงเวลาของลูกทุ่ง Sound Check เป็นช่วงเวลาของการแนะนำเพลงใหม่
ค่ะ
พอเปิดไปเสร็จปุ๊บคนก็ขอเนี่ยแล้วก็เข้ามาอยู่ในชาร์ตแป๊บเดียวเลยครับนะฮะประมาณสัปดาห์หรือสองสัปดาห์เพราะว่าก็เพิ่งมาเปิดด้วยเหมือนกันเข้ามาอยู่ในอันดับที่สิบเลยด้วย
ค่ะ ท็อปสิบแล
เอ้
ว
อนะฮะเอานะให้น้องโบเนี่ยแหละครับนะได้ฝากนะครับลืมเลยมัวแต่เมาส์กันเพราะว่าไม่ค่อยได้คุยให้น้องโบได้คุยอะไรกับคุณผู้ฟังบ้างนะครับรวมทั้งนะฮะได้ฝากถึงซิงเกิลนะครับนะของนี่แหละน้องโบล่าสุดเลยด้วยครับกับรักเต็มร้อยกับคุณผู้ฟังเราหน่อยเลยครับ
ค่ะ ค่ะก็โบนะคะซูเปอร์วาเลนไทน์ค่ะขอฝากเพลงอ่ารักเต็มร้อยนะคะซึ่งเป็นงานเพลงใหม่ของหนูนะคะกับแฟนเพลง เอฟ เอ็ม ลูกทุ่งร้อยสามด้วยนะคะตอนนี้เข้ามาติดชาร์ตของ
ครับผม
top สิบแล้วหนูดีใจมากคือทุกงานเพลงของหนูอ่ะมันมี
ใช่
story มันมีที่มาที่ไปคือหนูอยากให้มันเป็นแบบนี้อย่างเพลงช้าเราเคยมีคือคือเขาเรียกว่ามันเป็นอะไรที่เราผ่านมาแล้วเราก็เอามาทำเป็นเพลง
อ่า เออ เออเออเออ ครับ อ่า
อ่า
คือนึกจากบางทีอาจจะเป็นชีวิตเราบ้าง
ใช่ค่ะ
ชีวิตคนรอบๆตัวเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างที่น้องโบเล่าให้ฟังว่าทุกๆเพลงเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นเพลงเขาเรียกว่าเพลงที่แบบเขียนใหม่ เรียกว่าแบบว่าเพื่อเพื่อแบบตามคอนเซปต์ที่เราให้ไปเลยด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่าสมัยนี้บางทีเขาก็จะมีแบบเพลงมันสำเร็จแล้วเงี้ยเนาะชอบแล้วก็เออซื้ออันนี้มาเอามาร้อง
อ่า
แต่เพลงเราจะเป็นเขียนขึ้นมาใหม่เลย
ใช่ค่ะหนูก็อยากฝากทุกคนให้คอยเป็นกำลังใจให้หนูด้วยแล้วก็ฝากขอเพลงหนูเยอะๆนะคะรักเต็มร้อยนะคะที่
<laughs>
ลูกทุ่งร้อยสามนะคะขอกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
ครับผม นั่นแหละครับนะและนั่นก็คือน้องโบนะครับ ติดตามช่องทางต่างๆของเราได้ทางไหน ซึ่งผมไปกดติดตามเรียบร้อยแล้วเลยด้วย
ค่ะ
แต่ว่าให้น้องโบได้ฝาก
ก็ อ่าถ้าเป็นมิวสิกวิดีโอหรือว่าอ่าช่องช่องทางของทางบริษัทนะคะก็เป็น
ครับ
Top Line Fanpage ค่ะรวมไปถึง
อ่า
Top Line ที วี ค่ะถ้าเกิดว่าเป็นอ่าช่องทางส่วนตัวโบก็จะเป็น
อ่า
Facebook โบกัลยาณสนาแก่นแก้วค่ะ ไอ จี TikTok โบซูเปอร์วาเลนไทน์
ยาวมากเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะสะกดหน่อยสิจ๊ะภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ชื่อยาว ชื่อยาวภาษาไทยภาษาไทยเลยแต่จริงๆ
อ่า
search โบก็ขึ้นแล้วค่ะ
อ่า อ๋อ search ว่าโบก็ขึ้นแล้วเลยด้วยอีกเช่นกันนะครับ
search โบก็ ขึ้นแล้วค่ะ
ง่ายๆเลย เอาเอาโบแล้วชื่อจริงอีกสักหน่อยก็ได้อะ
โบกัลยาณสนาแก่นแก้วพิมพ์แก่นแก้วก็ขึ้นแล้วนะพี่โบแก่นแก้วก็ขึ้นแล้ว
<laughs> ทำไมถึงชื่อนี้ถามหน่อยสิ
เมื่อก่อนหนูชื่อชาระวี
อ่า
แม่เปลี่ยน
อ่า
หนูก็ไม่รู้แม่เขาเปลี่ยนให้
<laughs> เปลี่ยนนาน
แม่แม่อยากเปลี่ยนนานแล้วค่ะ
นะฮะกี่พยางค์เนี่ยทั้งหมดอ่ะ
ห้าคำไหมกัลยาณสนาหกคำกัลยาณสนา
เออ หก ผมว่าชื่อผมยาวแล้วนะ <laughs> สุรบดินทร์เนี่ยสี่พยางค์เนี่ย
บางทีหนูเขียนชื่อหนูเองอยู่ยังงงเลย
เออ ของคุณนี่ผมถือว่าเป็นชื่อยาวที่สุดตั้งแต่ผมเคยรู้จักกันมาเลยนะ
ค่ะ
เออหกพยางค์
แต่เวลามี call center มาพี่กันพี่กัญญาพี่กัญญาอ๋อถ้ากัญญาอย่างนี้ไม่ใช่ละคอแน่อย่างนี้คอแน่
เออนั่นน่ะเด็ <laughs> อ๋อ เออ นะ เป็นวิธีคัดพวกสายทั้งหลายแหล่ด้วยอีกวิธีหนึ่งนะครับผม ติดตามน้องโบได้ครับนะฮะในทุกๆช่องทางนะครับที่น้องโบได้ฝากไว้นะครับ
ค่ะ
ก็มีทุกๆแพลตฟอร์มเลยใช่ไหม
มีทุกแพลตฟอร์มค่ะ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี เอ่ย TikTok เอ่ยนะครับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเนี่ยทางเพจทั้งหลายแหล่เลยด้วยเหมือนกันนะครับนะฮะอะไรนะจ๊ะ
ค่ะ
YouTube ด้วยอีกเหมือนกันเออใช่
อ่า YouTube ของ Top Line Music Official
นะฮะอ่าก็สามารถนะครับเข้าไปติดตามได้เลยด้วยนะครับ ก็เข้าไปที่ YouTube นี่แหละ แล้วก็พิมพ์นะครับว่า Top Line Music
ใช่ค่ะ
Official นะครับ ก็จะเป็นเพลงของศิลปินทุกคนรวมทั้งเพลงนี้ด้วยอีกเช่นกัน
ค่ะ
นะครับ รักเต็มร้อยนี่แหละนะฮะ จากน้องโบซูเปอร์วาเลนไทน์นะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะฮะ เวลาเร็วมากครับ หันไปดูเอานะฮะ เวลาหมดแล้วเลยด้วยเหมือนกัน
ต่อยสักครึ่งชั่วโมงได้ไหมคะ
แหมนะเดี๋ยวให้ครั้งหน้ามีเพลงใหม่มาคุยกันอีกถึง story ของแต่ละเพลงเลย
ค่ะ หนูหนูตั้งใจว่าจะทำปีละเพลง
โอ้โห แม่เอ้ยเดี๋ยวนี้เขาทำกันเดือนละเพลง
จริง เออจริงว่าเนี่ยนานไปหรอเอานานไป
เออ นานๆไปนะฮะ เดี๋ยวนี้สมัยนี้เมื่อก่อนเนี่ยเขาทำเป็นอัลบั้ม
เออใช่ค่ะ
ทีหนึ่งสิบเพลง
สิบสองเพลงสิบเพลง
เออสิบสองเพลงหน้า เอ หก หน้า บี หก แล้วก็มากันทีเดียวเลย ไล่ตามโปรโมท
ในระหว่างรอเพลงหนูปีละเพลงก็ไปฟังเพลงเก่าๆหนูก่อนได้ค่ะมีเป็นร้อยเพลงนะคะซูเปอร์วาเลนไทน์เนี่ยค่ะ
<laughs> อ่าใช่นะครับมีเป็นร้อยเพลงเลยด้วยนะครับนะสามารถย้อนไปฟังได้
ใช่เผื่อยอดวิวเพลงนู้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วมันจะเด้งขึ้นมาอีก
เออมันจะมาอีกนะฮะเหมือนในช่วงที่โควิดที่เพลงเมื่อสักครู่นี้อยู่ดีๆก็ซุปเปอร์วาเลนไทน์ก็โอ้โหดังทั้งบ้านทั้งเมืองเลยผมก็ยังตลกกันนะตอนนั้นอ่ะผมคิดในใจจริงๆเพลงนี้นานแล้วนะครับแต่คนก็แบบว่าตื่นเต้นกันตอนนั้น
ใช่ค่ะ อ่าซูเปอร์วาเลนไทน์ ค่ะ ใช่พี่หนูเลิกร้องไปนานแล้วอะ
<laughs> ใช่
จนทุกวันนี้หนูยังต้องร้องอยู่เลย
ใช่ นะอยู่ดีนะฮะก็กลับมาอีกเลยด้วยเพราะฉะนั้นกลับไปติดตามได้
ค่ะ
ในทุกๆช่องทางโดยเฉพาะทาง YouTube ของนี่แหละครับ Top Line Music เลยด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้ามีซิงเกิลใหม่ <laughs> ในระหว่างปี <laughs> ก็มาคุยกันใหม่นะฮะ
งั้นเดี๋ยวหนูต้องเร่งเจ้านายบอกว่าขอเป็นปีละสองเพลงก็ได้ค่ะ
เออ เออนะฮะเดี๋ยวนี้
<laughs> นานไปใช่ไหมพี่
นานไปจริงๆสสมัยนี้เลยด้วยนะฮะศิลปินบางท่านนี่เรียกว่าออกกันทุกเดือนนะครับเพราะเขาออกทีละซิงเกิลไง
ค่ะ
ออกกันทีละเพลงเลยด้วยเหมือนกันนะครับจะได้เจอกันบ่อยๆนะฮะคุณผู้ฟังเอ่ยก็จะได้คิดถึงน้องโบบ่อยๆเลยด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณน้องโบมากเลยด้วยนะครับนะที่มานั่งคุยกันนะครับผมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะส่งน้องโบไปนะครับด้วยซิงเกิลใหม่ล่าสุดนี่แหละครับเชื่อว่าคุณผู้ฟังชาวด้อมคนลูกทุ่งหลายๆคนเคยฟังอยู่แล้วแหละแหมติดท็อปสิบนะครับเพราะฉะนั้นก็เปิดกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วเลยด้วยนะครับนะฮะรักเต็มร้อยครับโบซุปเปอร์วาเลนไทน์ครับผม
ขอบคุณค่ะ
คนลูกทุ่งชวนคุย